เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยนะทุกคน นี่นะคะ อ่ายายสังเคราะห์ลองใบน้องเข้ามาอย่างดีเลยว้าวทุกคนเจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง ฮักแฮง สไตล์ นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพาทุกคนนะคะมาแกะกล่องพัสดุนี่นะคะ นี่นะคะเป็นกล่องพัสดุเป็นกล่องต้นไม้นะคะที่จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้สั่งต้นไม้จากสวนกันตพงศ์นะคะ สวนกันตพงศ์นะคะ เราสั่งไปสองต้น ซึ่งจากรอบที่แล้วนะคะที่เรามาทำการแกะ น้องเขาก็คือจะมีเพชรเจ็ดสีหนึ่งต้น แล้วก็เทพสราลุ้นด่างนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่ายอดใบของน้องเทพอัปสรานะคะ คือยอดใบเขาหักนะคะ เราก็เลยทำการแจ้งไปทางสวนกันตพงศ์นะคะ ทางสวนก็น่ารักมากๆนะคะ ก็รีบตอบรับมาว่าเออเดี๋ยวเขาจะทำการ ส่งต้น น้องบอนสีมาให้เราใหม่ ซึ่งนั่นก็คือเป็นต้น เทพอัปสรานะคะ เอามาทดแทนให้ใหม่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการ เปิดกล่องแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าในกล่องนี้สภาพของน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปแกะกล่องต้นบอนสีนะคะ ก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่า เอ๊ะทำไมถึงสั่งบอนสีทางไปรษณีย์ทั้งๆที่ ยังไม่เคย เห็นต้นจริงหรือของจริง แล้วก็ทั้งๆที่บาวก็เคยออกไปถ่ายคลิปตามสวนต่างๆนะคะ คือจริงๆเราไปเห็นต้นที่สวนก็เยอะนะคะ สวยๆก็เยอะ แต่ว่า มีความรู้สึกว่าเราอยากจะลอง เราอยากจะลองสั่งออนไลน์ดูว่าเราอยากจำลองความรู้สึกเราว่า เอ๊ะ เราจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าเราสั่งออนไลน์แล้วเราต้องมานั่งลุ้นนะคะ ในกล่องนะคะ ว่าน้องเขาจะสวยตามปกไหม หรือว่าน้องเขาจะมีสภาพเหมือนเดิมเหมือนที่เราดูในไลฟ์หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมถึง สั่งบอนสีทางออนไลน์นะคะ ก็คือเพื่อที่จะ อยากจะรู้ว่าเออเวลาที่เราสั่งบอนสีอ่ะเราจะมีความตื่นเต้นมันจะลุ้นแค่ไหนนะคะ ก็ จากคลิปที่แล้วก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่ามันทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ก็ ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าสภาพน้องของเขานี่จะยังสมบูรณ์แล้วก็สวยงามดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาช่วยลุ้นไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะว่า น้องในกล่องนะคะ บอนสีในกล่องนี้นะคะ สภาพของน้องเขาก็ยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วนะคะทางสวนนะคะเขาก็ต้องแพ็คมาอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายทางปลายทางเนาะอันนี้ก็เข้าใจทั้งทางสวนนะคะแล้วก็ทางผู้ซื้อนะคะก็คือตัวเราเองนะคะที่เป็นผู้ซื้อนะคะว่าเราก็อยากจะได้สินค้าที่มันตรงปกนะคะคือเราดูในไลฟ์นะคะมันสวยนะคะจากตู้จากตู้ที่พี่เขาหยิบมาโชว์นะคะแต่พอมาถึงเราแล้ว มันจะหักไหมมันจะ เอ่อ เกิดความเสียหายอะไรไหมนะคะมันก็มีความตื่นเต้นเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะซึ่ง ตรงนี้นี่เองก็เป็นจุดที่อยากจะ ทดลองนะคะลองสั่งซื้อมาดูอันนี้ก็คือเป็นที่มาของการสั่งซื้อต้นบอนสีนี่เองนะคะสำหรับคำถามก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่ถามคำถามนี้เข้ามาเนาะเอออันนี้มันก็จะเป็นคำถามที่ ทุกคนอาจจะสงสัยอะค่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดู ลุ้นน้องบอนสีพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะไปเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเช็คสภาพกล่องกันก่อนนะคะว่าสภาพกล่องของเราเป็นยังไงนะ โอเคนะคะก็ทางสวนนะคะก็แพ็คมา อย่างดีนะคะก็มีเขียนรายละเอียดมาเรียบร้อยว่าเป็นต้นไม้นะคะแล้วก็มีนะคะ ขีดเป็นแนวตั้งฮะให้เรียบร้อยเนาะ นี่นะคะเขียนให้หมดเลย ขีดให้หมดเลยทั้งสี่ด้านนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูสภาพของกล่องนะคะ อ่ะเราเจอสภาพอ่าที่มีรอยกระแทกนะคะด้าน อ่าตรงมุมนี้นะคะกล่องน่าจะโดนกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเกิดจากการขนส่งเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอหากรรไกรแป๊บหนึ่งนะคะเราทำการ แกะกล่องกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกร ตัดกล่องนะคะแล้วก็เราก็จะกรีดตามแนวตั้งเลยนะคะกรีดกล่องเลย อึ๊บนี่นะคะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแกะตรงมุมนี้ด้วยนะคะตรงที่มันเป็นรอย บุบๆนิดหนึ่งตรงนี้นะคะ อ่านะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะนี่ เราก็ทำการกรีดก็คือจะมีรอยนะคะตรงนี้นะคะที่เป็นรอยโดนกระแทกนิดนึงนะคะ อ่าน่าจะเป็นตรงฐานนะคะเดี๋ยว อันนี้คือด้านหัวเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะมีเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะใส่กันกระแทกมานะคะ แล้วก็นี่ เป็น ต้นของน้องนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะดู ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ก็พี่เขาก็จะห่อถุงมาให้แบบนี้นะคะ ก็จะมีถุงพลาสติกนะคะ หุ้มสองชั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะถุงพลาสติกตรงนี้ก่อน ชั้นแรกนะคะ แกะถุงชั้นแรกออกไปเลย นี่ อ่า ชั้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการแกะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหาที่วางก่อน นี่ก็จะสูงไปไหม โอเคนะคะ ก็จะมีหนังสือพิมพ์หุ้มน้องเขาไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย โอเค เราจะทำการค่อยๆนะคะ เปิดหนังสือพิมพ์ออกมา เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยนะทุกคน นี่นะคะ รอบนี้กล่องรู้สึกจะมีรอยกระแทกไปด้วยนะคะ ตรงมุมนะคะ นิดนึง ก็พี่เขาก็จะมีไม้เสียบไว้อย่างนี้ให้นะคะ ทุกคนเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ทุกคนเจอแล้วค่ะ นี่นะคะ เราเห็นใบของน้องเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอากระดาษออกก่อนนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ออกก่อน นี่นะคะ มีรอง อ่า ใยสังเคราะห์รองใบน้องเข้ามาอย่างดีเลย ว้าว ทุกคนเจอแล้วค่ะ ว้าว ทุกคน นี่ค่ะ เราเจอน้องแล้วค่ะ โอ้โห แทมแทมแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวขอเอาไม้ออกก่อนนะคะ โอเค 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 รอบนี้น้องแบบสวยงามมากนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเจอหน้าน้องแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ น้องก็สมบูรณ์นะคะ ไม่มีตรงไหนหักเสียหายเลยนะคะ ทางสวนกันตพงศ์ก็ได้ทำการส่งต้นน้องบอนสีนะคะ เทพอัปสรานะคะ ต้นใหม่มาให้เราแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วเจอ พบว่าน้องเขามียอดใบที่หักนะคะ พอทางสวนทราบนะคะ ก็รีบตอบรับมาเลยนะคะ <laughs> ว่าเดี๋ยวจะทำการจัดส่งต้นน้องเทพอัปสรามาให้ใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็อยากจะลองสั่งออนไลน์ดูนะคะว่าอารมณ์ในการสั่งต้นไม้ออนไลน์เนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบไหนนะคะ มันจะลุ้นขนาดไหนนะคะ วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเราก็เห็นแล้วนะคะ ว่ามันมีความลุ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันนี้เราก็ได้น้องที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีตรงไหนเสียหายเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่นะคะก็ทำการแกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็นี่เลยนะคะ สภาพนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็ยังสดชื่นสวยงามอยู่เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จากสวนกันตพงศ์บอนสีนะคะ ที่เขาส่งมาแทนให้ใหม่นะคะ จากรอบที่แล้วที่ยอดใบมันหักไปนะคะ ทางสวนก็ทำการส่งต้นนี้มาให้ใหม่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อยากโชว์มากเลยนะคะนี่โอเคนะคะ ต้นนี้ก็คือเป็นเทพอัษรานะคะ ลุ้นด่างนะทุกคน สวยมากนะคะ ก็นะคะเพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจนะคะ ที่จะสั่งบอนสีนะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะที่เพจกันตพงศ์บอนสีได้เลยนะคะ ทุกคนก็ทางสวนก็มีบอนสีให้ได้เลือกนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยเนาะถ้าใครสนใจนะคะ พิมพ์ไปที่กันตพงศ์บอนสีเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีอ่าบางวันก็จะมีพี่เขามาไลฟ์สดนะคะ ตอนประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจได้นะ ถ้าใครสนใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องฮักแฮงสไตล์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เราจะพยายามนะคะทำออกมาให้ดีแล้วก็หามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ในเรื่องของบอนสีสวยๆนะคะ จากสวนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสวนเล็กสวนใหญ่หรือเป็นสวนที่เป็นสไตล์คาเฟ่นะคะ เราก็จะพยายามนะคะ คัดสรรค้นหามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แบบจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปเลย